สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูแม่น้ำเมยบ้านหมื่นตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะท่าเรือบ้านหมื่นฤาชัยแล้วก็เป็นวังปลาด้วยแต่ก่อนนะคะทุกคน อุ้ยไอ้เนี่ยโอ้เดี๋ยวด่า
Nya o be nya o di no.
พาไปดูปลาบรอบได้ที่อ๋อค่ะ
Ada. Ya tai su le nya o ba.
เนาะแต่ก่อนนี้ปลาจะเยอะมากเพราะว่าตรงนี้เป็นวังปลาบ้านหมื่นฤาชัยนะคะเขาเรียกว่าวังปลา ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาดูบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า มันมีช่วงเดือนอะไรไม่รู้อ่ะปีที่แล้วนะคะ ปลาตายเยอะมากเราก็คิดว่ามันไม่มีแล้วแต่นี่ยังมีอยู่นะคะทุกคนมาดู เนี่ยโอเดเนาะไปชมว่าเลยเนี่ยตีเลยเลยเนาะว่าเนี่ยโอเดว่าไอ้มา
Nanti.
ไอ้แกเนี่ยเนี่ยเนาะก็เนี่ยเปิดขี้เนี่ยเนาะเนี่ยแกว่าแฮกว่าดอด้าเจเราแกเนี่ยโอดโอดูเนาะเนี่ยโอดดูดอเนี่ยผัดโอจะอีเนาะไม่สาเลยตาเกียวสารวนน่ะเกียวสาเนี่ยเพราะอะไรแบบสิ่งเนี่ยเนาะเจ๊บ้านเนาะเนี่ยเนี่ยสิ่งเนี่ยแค่นี้เนาะไปชมว่าเลยเนี่ยโอ้เนาะเดี๋ยวแค่นี้โอเด ไอ้แกเนี่ยอะไรไม่รู้เราดิ ไปชมว่าเลย นายแกจะอยู่แต่หม้อเดี๋ยวแกอะไรเนาะ
อืมอ่ะ นี่น้องค่ะดู
เนาะไปให้เราไปเดมือเล่ๆๆแบบเปีย ทาดา <laughs> ไปเดมือซาดาเนาะไปเดมือซาดา
เออนอนผัดดูดิ
นี่ผัดโดเจด นี่เงาเดี๋ยวเนาะซื้อควาปลา
นี่น้องค่ะดู
คนปลาอยู่เยอะเลยนึกว่ามันตายหมดแล้ว ตอนเรามือมาเนาะ ฝั่งนนก็จะเป็นฝั่งพม่านะคะเบอร์พาเนเกราก็ไปหยอเนาะ เบอร์ปาเกราก็ไปหยอ เนาะไม่ตาจุคาเดอร์บกฮาเววอเนาะวันยอเลนปาในแฮปปี้ได้เลยปาเนาะว่าก็ซูออเลยคลีเนาะ คลีแสะ ปาโยก็ มือมา มือมานะเคได้คันนี้ออเดอร์วัดแอเววอแบบเนาะ โควิด ตามมา อีผัดโดจีเปียกว่าเนี่ยเปียกว่าเนี่ย นี่คือเถียใหญ่มากทุกคนปลาใหญ่มาก น้องหนีหมดแล้ว แต่จอบา
ดูจนจบน่ารักสุดๆ